เพราะค่าเช่าสนามเป็นเหตุจึงทำให้มีสโมสรลิเวอร์พูล ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองลิเวอร์พูล บาทหลวงเบนจามินเจโจนส์ได้ตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมา เพื่อให้สมาชิกของโบสถ์เซนต์โดมิงโกในเขตเอเวอร์ตันได้มีโอกาสเล่นกีฬาและออกกำลังกาย แต่เมื่อทีมฟุตบอลนี้เริ่มมีสมาชิกมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อทีมเป็นเอเวอร์ตัน เอฟ ซี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนในชุมชนที่ไม่ใช่สมาชิกของโบสถ์ได้เข้าร่วมทีมด้วย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เอเวอร์ตันได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งของฟุตบอลลีกอังกฤษ ซึ่งเป็นลีกฟุตบอลอาชีพที่แรกของโลก โดยมีสนามแอนฟิลด์เป็นสนามเหย้าของพวกเขา นี่เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เอเวอร์ตันกลายเป็นสโมสรที่มีบทบาทสำคัญในวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยพวกเขาได้คว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษครั้งแรก ในฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่เมื่อขึ้นสู่จุดสูงสุด ความขัดแย้งก็ได้คืบคลานเข้ามายังสโมสร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เมื่อจอห์นโฮลดิง นักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลและเจ้าของสนามแอนฟิลด์ เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่กับคณะกรรมการบริหารของสโมสรเอเวอร์ตัน โดยความขัดแย้งนี้ เริ่มต้นจากการที่โฮลดิงได้เพิ่มค่าเช่าสนามจาก หนึ่งร้อย ปอนด์ต่อปี เป็น สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อปี การเพิ่มค่าเช่าที่มากเกินไปนี้ทำให้สมาชิกของเอเวอร์ตันไม่พอใจ และตัดสินใจที่จะย้ายออกจากสนามแอนฟิลด์ไปยังสนามกูดิสันพาร์ค ซึ่งกลายเป็นสนามเหย้าใหม่ของพวกเขา และยังคงเป็นสนามเหย้าของเอเวอร์ตันจนถึงปัจจุบัน หลังจากเอเวอร์ตันย้ายออกจากแอนฟิลด์ จอห์นโฮลดิงไม่ยอมให้สนามของเขาถูกทิ้งร้าง เขาตัดสินใจก่อตั้งสโมสรฟุตบอลขึ้นใหม่ในชื่อ Liverpool Association Football Club โดยจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง และนี่นับเป็นก้าวแห่งประวัติศาสตร์บทใหม่ของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลแรก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ลิเวอร์พูลเข้าร่วมการแข่งขันในลีกแลงคาเชียร์และคว้าแชมป์ได้สำเร็จทันที ความสำเร็จในฤดูกาลแรกนี้ทำให้พวกเขาได้รับโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในดิวิชั่นสองของฟุตบอลลีกอังกฤษในฤดูกาลถัดไป ฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ลิเวอร์พูลยังคงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่น พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นสองได้สำเร็จ และได้รับสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง นับเป็นก้าวแรกของการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร จนกระทั่ง พวกเขาคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง และในทุกครั้งที่มีเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ การแข่งขันระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลที่ในอดีตเคยเป็นทีมเดียวกัน ยังคงเป็นมนต์เสน่ห์ให้แฟนบอลทั่วโลกได้ติดตามเสมอ จากจุดเริ่มต้นที่เกิดจากความขัดแย้ง ก่อให้เกิดสโมสรที่มีแฟนบอลมากที่สุดในโลกทีมหนึ่ง ทำให้รู้ว่าปัญหาเป็นสิ่งที่ผ่านมาและผ่านไป ในทุกปัญหาย่อมมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ และการไม่ยอมแพ้ถึงปัญหานั้นอาจนำมาซึ่งความยิ่งใหญ่เหมือนกับสโมสรแห่งนี้ ลิเวอร์พูล